อืม ไม่เป็นไรอืม เยี่ยม โอเค สำหรับคลิปนี้ มาแนะนำคือบิ๊กโจ้บิ๊กโจ้ บิ๊กโจ้ อายุกอล์ฟก็ปีนิดๆปีกี่เดือนครับเนี่ย
ปีกับอีกหนึ่งประมาณอีกหนึ่งเดือนครับ
ปีหนึ่งเดือนถือว่าพัฒนาได้เร็วมากเป็นคนที่ขยันนะ ตี pitching นี่ ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะจากหนึ่งปีหนึ่งเดือนนี่ถือว่าไม่เร็วนะครับ การลงเหล็กนี่แน่นมาก มีความขยันก็มีความขยันแค่นั้นเองแล้วตีให้ถูกทางถูกวิธี แล้วก็จะตีดีประสบความสำเร็จได้แน่นอน อ่ะพี่โจลองตีดูสิ
ครับ
ตี pitching เนาะ
อันนี้แก๊ปครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ pitching นะนี่แก๊ปด้วยแก๊ปแก๊ปก็ได้แล้วดูตำแหน่งตำแหน่งเห็นไหมครับตำแหน่งจะอยู่ค่อนขาขวาเห็นไหมครับยืนเซตเราไม่ว่ากันละโอเคดีนี่แก๊ปตำแหน่งลูกเท้าขวาใช่ไหมน้ำหนักไว้ ไว้เท่ากันห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว backswing ไปเลย full swing แล้วตีกดเข้าไปที่ลูกได้เลย สวยมากครับแต่ตีถ้าไปหญ้าจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า มี divot ทุกเม็ด ไอ้ลูกที่มี divot โดนดีก็ divot หลังลูกก็เป็น divot <laughs> ไม่ว่ากันแต่ส่วนมากนี่เขาค่อนข้างมา control ได้ดีนะฮะสังเกตดูนี่ปีกับหนึ่งเดือนเห็นไหมฮะถือว่าพัฒนาได้ดีมาก เห็นไหมฮะตี หาหาหาได้ยากแต่ว่ามันก็อยู่ที่ เป็นนักกีฬาเต็มตัว อันนี้ก็จะพัฒนาการได้เร็วมาก ขยันฝึกซ้อม นะ โอเคไหมครับระยะเวลาหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนตีได้ขนาดนี้พี่โย
ครับ
<laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้า
ครับ
<laughs>